ได้เวลาเลิกงามยามดีนะครับ
The key to success lies not in my plan alone.
ดีตรงไหน เนี่ย โอเคตอน นี้
It lies.
I shall be steadfast, strong.
ได้เวลา บุกฐานเวล10 นะ
I shall devote my loyalty and my courage to restore these central plains
บุกเลย คนมากองกัน เต็มนะครับ
to their former glory.
บุกไป จะแตกหรือเปล่านะ จะแตกไหมนะครับ ฐานเวล10 นี้ค่อนข้าง
I shall devote my loyalty and my courage to restore these central plains
แข็งนะครับ หน้าหลังหลังหนึ่งโอเค
to their former glory.
ตบบัตรแรกจะอยู่ไหม ต้องมีเจ็บกันบ้างอะ
We plan and scheme,
เพี้ยเอ้ยเสมอว่ะเสมอว่ะ
yet destiny decides the true
แข็งเหมือนกันนะเนี่ย เมืองเวล10ตีตัวแรกเสมอครับ เหลือ 6,000 นะ
I shall devote my loyalty and my courage to restore these central plains
6,000 ใช่ไหม เอาตัวไหนบุกดี มาเฉียว บุกไป 6,000
to their former glory.
อ่ะ มาเฉียวเสมอนะครับ ขอเช็คก่อนนะ โอเคสี่อ๋อมาเฉียวตีตัวนี้แล้วก็เสมอตัวข้างหลังนะ โอเค มันมี 3 ทับนะ
I shall devote my loyalty and my courage to restore these central plains to their former glory.
ครับ ไป เอ้าเสมอครับ มาแล้วทีนี้ เหลือ 30,000 โอ้โห ต้องตบ พยายามอย่างนี้
An able vassal chooses their ruler wisely.
ไป อุ้ย
Retribution shall follow.
ขึ้นเสมอหมดเลยอ่ะ เป็นอะไรกันเนี่ย มันก็ตัวเดิมนี่ ทำไมมันขึ้นเสมออ่ะ เอาเวล7เอาเวล10ตัวนี้เนาะเอาสถานตั้งแต่แห่หัวตุ้นมา เหลือ 20,000 ครับ
The sword is drawn.
ทหารมันเหลือ 20,000 ละ มาใต้ไป ทหารคนไม่เต็มก็ไม่เป็นไร เสมออีก
The name of Xiliang Cavalry.
<coughs> เหลืออะไร 18,000 ต้องตบพยายามอ่ะจุบ
The sword is drawn.
You
อ่ะ กลับไปเนี่ยอันนี้ของจริง
did that on purpose.
สู้ไม่ได้นะครับ 18,000
The sword is drawn.
ทับช้างม้าวัวควาย บุกไป
We shall meet on the field of battle again.
นี่ ระดม ทุกอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> ลดแค่700เหรอเนี่ยโอ้
The sword is drawn.
ตายแล้ว แข่งกันเกิน ไป
Bravery follows shame.
แข่งกันเกิน บุกก็บุกรัวๆแล้ว ไม่รอแล้ว
The land of the living has no place for a defeated general.
บุกไปครับ
The land of the living
พยายามลดทหารมาให้ได้เยอะที่สุดอะตอนเนี้ย
has no place for a defeated general. I have been bested.
หมดแล้วนะทัพหมดแล้วครับ เจ็บหมดเลย โอเคมาดู ลดได้ถึง 16,000 นะ 16,000แล้วจูกระเหลียงเราเหลือล่าสุดเหลือเท่าไหร่จูกระเหลียง เหลือ 19,000โอเค จูกระเหลียงเหลือ 19,000น่าจะตบ 16,000ได้อยู่นะ ใช่ป่าวะ ไอ้ล่าสุดอ่ะอันนี้เวล7ไม่เกี่ยวกันโอ้ย เวล10 19,000โอเค 19,000มาดูจูกระเหลียงก่อนครับอีก30กว่าวิ ความหวังหนึ่งเดียวนะตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมนะตอนนี้ ค่อนข้างจะลำบากครับตีเวล10เนี่ย หรือไม่เราต้องหาเวล10แบบเป็นนาข้าวถึงจะอ่อนหน่อย นาข้าวนะถึงจะอ่อนนิดนึงนะครับ
My plans
โอ้โห
never.
เจ็บครับจูกระเหลียงบอก ได้ถึงไหนกวนอู 30,000 โอ้ย แพ้กวนอู 30,000 นั่นเราจะเหลืออะไรเนี่ย ตบ 16,000 ได้
As long as I have my spear, my will shall never falter.
ครับแต่แพ้ กวนอู 30,000 ทีมเดียวไม่น่าพออย่างนี้ ให้หัวตุ้นว่าไง ตบมันให้ยับให้หัวตุ้นจะไปกลัว
My plan has failed, so this is fate's will.
จบครับจบ ข่าวแตกหมดครับ แตกไหมแตกดีเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
Retribution shall follow.
โอ้ย20 กว่าวิครับ โอ้ไม่แตกครับ เจอกวนอูนะตัวสุดท้ายนะ สงสัยต้องหาทำเลใหม่แล้ว ต้องเป็นนาข้าวนะ ถ้าเป็นไอ้ไม้กับ เหล็กอะไรพวกนี้น่าจะไม่ไหวนะ
I haven't failed
ถอย ครับรัวๆนะครับ
the name of Xiliang Cavalry.
ไม่แตกนะ ความล้มเหลวต้องมีการแก้ไขนะ เวล10อยู่ไหนวะ ต้องหาพื้นที่เวล10ที่เป็นนาข้าวอ่ะ โอเคค้นหาง่ายๆครับนาข้าวเลเวล10โอ้โหอยู่นี่เลย อยู่ไกลจากเมืองเราไหมเนี่ย <coughs> โอ้โห อย่างนี้ภารกิจไม่ได้นะอย่างนี้อยู่โคตรไกลเลย ผมรู้สึกว่านาข้าวค่อนข้างจะอ่อนสุดแล้วนะ โอเค ส่งคนมาเลยครับอย่าไปกลัว เหลือใครเดินได้เอาฮองเฮามาแล้วฮองเฮาอย่าเพิ่งกลับนะตีทิ้งเฉยๆนะ
I alone have long known that this
โอ้โห แบบ เหนื่อยนะอย่างนี้เจออย่างนี้เหนื่อยเลยนะอยู่ไกล
For plans must be followed to the letter.
มากอะ
For sake.
ยังแข่งไม่พอนะครับทัพยังแข่งไม่พอ เนี่ยนะทัพรองเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า
Devote my
ค่อนข้างจะบางนะ
In essence. In essence.
ต้องมีทัพรองมา3ทัพอะ
I shall devote my loyalty and my courage.
ถ้าจะดีนะครับ อันนี้พวกนี้ค่อนข้างจะบาง โอเคไม่แตกก็ไม่แตก <laughs>